พรยามเช้า
พรยามเช้า
ข้อพระคัมภีร์ประจำวัน มัทธิวบทที่ 6 ข้อ 24 หัวข้อ นายเดียว
ไม่มีใครเป็นข้าสองเจ้าบ่าวสองนายได้ เพราะว่าเขาจะชังนายข้างหนึ่ง และรักนายอีกข้างหนึ่ง หรือเขาจะนับถือนายฝ่ายหนึ่ง และดูหมิ่นนายอีกฝ่ายหนึ่ง ท่านทั้งหลายจะรับใช้พระเจ้าและเงินทองพร้อมกันไม่ได้
สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับรายการพรยามเช้าอีกครั้งหนึ่งนะก็ยังอยู่ในพระธรรมมัทธิวนะครับบทที่ 6 วันนี้มีข้อเดียวนะครับข้อที่ 24นะผมให้หัวข้อว่านายเดียวนะเนื่องจากพระธรรมตอนนี้พระเยซูก็ได้เตือนบรรดาประชาชนและเหล่าสาวกเวลานั้นว่าอย่าเป็นข้าสองเจ้าบ่าวสองนายใช่ไหมครับเพราะว่าชีวิตของเราไม่สามารถที่จะทำอย่างนั้นได้นะหลายครั้งทีเดียวไอ้ความตั้งใจของเราเนี่ยก็อาจจะทำให้เราตกเป็นทาสได้นะความตั้งใจนะพี่น้องนะความตั้งใจนะพระเยซูบอกว่าไอ้ความตั้งใจบางทีเราต้องมาชั่งใจดูบ้างว่าไอ้ความตั้งใจของเรานั้นมันเหมาะสมและถูกต้องแค่ไหนนะเพราะความตั้งใจของเราเช่นการที่จะดูแลในการที่จะรับใช้นะก็เป็นเรื่องที่ดีแต่ว่าอย่าให้เรื่องความตั้งใจของเรากลายเป็นทาสเช่นเดียวกับสิ่งที่พระเยซูกำลังบอกว่าเพราะเราไม่สามารถเอาความตั้งใจของเราไปดูแลนายสองนายได้ นะเราจะทำอย่างนั้นไม่ได้พระเยซูบอกว่าถ้าเราจะรักนายข้างหนึ่งเราจะตั้งใจที่จะดูแลนายหนึ่งนะเราก็จะอาจจะต้องดูแลนายอีกคนน้อยลงนะครับวันนี้แต่พระเยซูหนุนใจว่านายของเราคือพระเจ้านะเราจะต้องดูแลนายของเราซึ่งเป็นองค์จอมเจ้านายของเราหากเรามีนายอีกคนนะในขณะที่แน่นอนพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงประทานชีวิตแก่เราและพระองค์เป็นจอมเจ้านายในชีวิตของเราเราเรียกพระองค์ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าคือองค์จอมเจ้านายนั่นเองนะครับหากพระองค์เป็นจอมเจ้านายแต่ถ้าเรายังมีนายอีกคนซ้อนนายเข้ามาเรากำลังไม่สัตย์ซื่อต่อนายคือพระเจ้าฉะนั้นในยากอบบทที่4นะข้อ4เนี่ยเรียกคนที่มีนายสองคนอย่างนี้ว่าเขาเป็นคนที่ไม่สัตย์ซื่อ นะไม่สัตย์ซื่อเรื่องอะไรไม่สัตย์ซื่อฝ่ายวิญญาณนั่นเองนะเป็นคนที่ไม่สัตย์ซื่อฝ่ายวิญญาณเป็นคนที่รักโลกรักสิ่งอื่นๆมากกว่าพระเจ้าคนประเภทนี้จะมีวิญญาณของการกบฏต่อพระเจ้าหรือนะบาดหมางกับพระเจ้า นะเพราะบอกว่าไม่สัตย์ซื่อนะพี่น้องมันมีความหมายอย่างนี้เลยนะคำว่าไม่สัตย์ซื่อกับพระเจ้าเมื่อเรามีนายสองนายก็คือเขาจะเป็นคนที่รักสิ่งอื่นมากกว่าพระเจ้ามีวิญญาณของการกบฏและความบาดหมางพี่น้องคำว่าบาดหมางนี่เราคงเข้าใจกันอยู่แล้วว่ามันคือความไม่พอใจใช่ไหมลึกๆอยู่ลึกๆในใจมันคือความขัดเคืองนะเวลาที่เราบาดหมางกันเนี่ยเราจะขัดเคืองอยู่ลึกๆในใจใช่ไหมครับเราไม่อยากมีความสัมพันธ์เราไม่อยากเกี่ยวข้องด้วย นะคนที่มีวิญญาณเช่นนี้คนที่มีลักษณะนะของการ มีนายสองนายเช่นนี้ก็คือว่าสุดท้ายเนี่ยเขาจะถูกควบคุมโดยนาย คือมารซาตานนะเพราะอะไรเพราะถ้าเขามีนายทั้งพระเจ้าทั้งมารซาตานนั้นเขาก็จะปฏิเสธนายซึ่งเป็นพระเจ้าใช่ไหมครับและก็ มารก็จะสร้างทัศนคตินะบางอย่างในการที่ต่อสู้กับนายคือพระเจ้าพี่น้องเรื่องนี้ผมเชื่อว่าเรามีประสบการณ์นะครับว่าทุกครั้งที่เราเดินไปกับนายของเราคือพระเจ้าเนี่ยนายของเราผู้นี้เป็นนายที่ ดีเสมอและน่ารักเสมอและมีความปรารถนาดีต่อเราแต่นายอีกนายหนึ่งคือมารซาตานพี่น้องอย่าไปหลงเชื่อเชียวนะเพราะว่านายนั่นดูเหมือนว่าครั้งแรกจะดีแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยนะจะควบคุม และก็สอนให้บ่าวคือเราทั้งหลายเนี่ยต่อต้านนายคือพระเจ้าและต่อต้านความชอบธรรมทุกอย่างในที่สุดนายซึ่งเป็นมารซาตานจะทำอย่างนั้นพี่น้องที่รักการที่เราจะเรียกใครว่านายเนี่ยนะเราจะต้องส่วนชีวิตของเราเราก็ต้องทำอย่างที่เราเรียกด้วยนะถ้าเราเรียกพระเจ้าว่าเป็นนายก็แสดงว่าเรายอมให้พระเจ้านำยอมให้พระเจ้าครอบครองยอมให้พระเจ้าควบคุม พี่น้องหลายคริสเตียนหลายคนนะเรียกพระเยซูว่านายแต่ไม่เคยให้พระเยซูเป็นเจ้านายจริงๆความสัมพันธ์ ของคนจะต้องสอดรับ กับสิ่งที่เขาพูดด้วยนะพี่น้องทำกับพูดก็ต้องสอดคล้องกันไป เราให้พระเยซูเป็นองค์จอมเจ้านายของเราจริงๆหรือเปล่านะเราให้พระองค์เป็นจอมเจ้านายจริงๆหรือเปล่า หรือเราเคยถามสักครั้งไหมว่านายของเราต้องการอะไรในขณะที่เราเป็นบ่าวใช่ไหมบ่าวจะทำอย่างนั้นใช่ไหมว่านายต้องการอะไรนายอยากได้อะไรนะเราจะต้องทำอะไรเพื่อนายนะเราเคยถามนายของเราจริงๆหรือเปล่าที่ผ่านมาเราจะต้องให้พระเจ้าหลายครั้งเราเป็นฝ่ายที่ให้พระเจ้าโน้มน้าวเราขอร้องเราพี่น้องเราก็ไม่ต่างจากยูดาสแม้ในวันสุดท้ายก็ยังไม่เคยให้พระเยซูเป็นเจ้านายเลยนะพี่น้องจำได้ไหมครับยูดาสนั้นเรียกว่า The Lord The Lord องค์จอมเจ้านายแต่ตลอดชีวิตของยูดาสไม่เคยให้พระเยซูเป็นจอมเจ้านายแม้แต่ครั้งเดียว พระเยซูต้องโน้มน้าวพระเยซูต้องขอร้องพระเยซูต้องตามง้อตามงอนชีวิตของเราตลอดเวลาพี่น้องอย่างนี้ไม่ได้เรียกนายแล้วนะเราต่างหากที่เป็นนายพระเยซูนะพี่น้องเราเข้าใจผิดฉะนั้นวันนี้ คนที่ไม่ยอมให้พระเจ้าเป็นนายพี่น้องสุดท้ายจะเกิดอะไรรู้ไหมครับ เราจะทรยศ นะถ้าเรายอมกับเจ้านายแสดงว่าเรายอมจำนนนะเราจะไม่มีวิญญาณอย่างนี้แต่ถ้าเราไม่ยอมวันหนึ่งเราจะเป็นคนทรยศเหมือนที่ยูดาสทำกับพระเยซูที่ผ่านมาพี่น้องเราสังเกตดูไหมว่าเรายอมหรือเราทรยศนะสังเกตดูได้ว่า กี่ครั้งแล้วที่พระเยซูสั่งให้เราทำเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องนั้น ไม่ให้ด่า ไม่ให้นินทานะไม่ให้ทำร้ายอะไรก็ตามนะให้เราสัตย์ซื่อนะในการที่จะปรนนิบัตินะให้เรารักกันนะกี่ครั้งแล้วที่นายเราบอกอย่างนี้แล้วเราไม่ทำพี่น้องแสดงว่าอะไรเราไม่ได้เป็นบ่าวและเราไม่ได้เชื่อฟังนายอย่างแท้จริงการที่เราให้พระองค์เป็นนายอย่างแท้จริงมีความหมายว่า เราจะมีท่าทีแห่งการยอมต่อเจ้านายของเรานะสิ่งที่พระเจ้าสนใจในชีวิตของเราก็คือการยอมจำนนอย่างแท้จริงฉะนั้นพี่น้องในวันนี้นะให้พระเจ้าให้พระเยซูเป็นนายและเป็นนายเดียวของเราพี่น้องอย่าเป็นข้าสองเจ้าบ่าวสองนายเพราะชีวิตของเราจะไม่ได้อะไรนะจากสิ่งที่เราทำอย่างนั้นเลยนะเราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าพระบิดาที่รักวันนี้ เราเรียกพระองค์ว่าองค์จอมเจ้านายและพระองค์เป็นอย่างนั้นจริงๆในชีวิตของข้าทั้งหลาย พระองค์เจ้าข้าเราไม่ได้เป็นของโลกเราไม่ได้เป็นของมารหรือเราไม่ได้เป็นของเนื้อหนังของตัวเองแต่เราเป็นของพระองค์ข้าแต่พระเจ้าเราจึงปรารถนาที่จะเชื่อฟังและดำเนินตามสิ่งที่พระองค์ผู้เป็นนายนั้นนำเราบอกเราข้าแต่พระเจ้าขอทรงบอกและขอทรงชี้พระองค์เจ้าข้าพระทั้งหลายจะทำสิ่งที่ถูกต้องพระองค์เจ้าข้าตามใจและถูกต้องในสายตาของนายคือพระองค์ข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรครับ